สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ณรีจะมาทำคลิปนะคะ ความรักคนโสดประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีตุลนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นดวงส่วนตัวของใคร เป็นพลังงานความรักโดยรวมนะคะ คนโสดโดยรวม แล้วตรงนี้ใครนะคะที่ อยากจะให้อาจารย์ฟันธงดวงนะคะ ต้องมีการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ในใต้ชื่อ description นะคะ การดูดวงส่วนตัวนะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เช่นกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว Emperor นะคะ อ่ะ อาจารย์ได้พลังงานความรักแล้วนะคะ ตรงนี้คุยกันไปแล้วก็ขอพลังงานความรักกันไปนะคะ ได้มาทั้งหมด สาม ใบนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานความรักของคนโสดก่อนนะคะ คนโสดตอนนี้สถานะตัวคุณเป็นยังไง คุณเป็นราชินีเหรียญนะคะ สำหรับคุณผู้หญิง หรือใครที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็นราชาไม้เท้านะคะ ถ้าใครที่เป็น แอล จี บี ที ก็แทนตัวเองตามที่คุณชอบได้เลยนะคะ ความเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้าของคุณในตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของหน้าที่การงานในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ บางคนขึ้นเป็นหัวหน้าขึ้นเป็นผู้นำ ค่อนข้างจริงจังกับการทำงาน มีความรับผิดชอบอะไรสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ ตรงนี้ ความเป็นราชินีหรือราชาไม้เท้าของคุณเนี่ย คุณมีความรับผิดชอบ คุณมีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่พยายามใช้ความคิดนะคะ มากกว่าความรู้สึกนะคะ ไม่งอแง พยายามที่จะเป็นคนที่ เอ่อ คุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ เป็นคนที่เก่งหลายด้านด้วยก็ได้นะคะ แล้วดูสิพลังงานคนโสดอะไรขึ้นมาคะ Lover ขึ้นมา ความรักนะคะ คุณน่าจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ คนคนนั้นเนี่ยดูสิ โอ้โห แบบออกมาด้วยนะคะ ตัวเป็นๆเลยนะคะ Emperor เขาเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่มีอำนาจ มีความเป็นผู้นำในตนเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ดู ดูมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ความก้าวหน้า การเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ เป็นระดับหัวหน้า หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือถ้าเป็นคนเรียนก็เป็นคนเรียนที่มีความสามารถโดดเด่น ดูมีความเป็นผู้นำอะนะคะ มีความโด่งดังโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆนะคะ ตรงนี้ ดูเขามีเป็นคนที่แบบดูมีวาสนาบารมีนะคะ Emperor ตรงนี้ เอ่อ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานออกมาดีๆนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลที่โสด กำลังเล็งใครไว้หรือเปล่านะ หรือว่าได้เจอเขาแล้วหรือเปล่าคะ อาจจะได้เจอเขาปิ๊งปิ๊งปังปังกันแล้วหรือเปล่า <laughs> ขอดูสิคะ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นหัวหน้าของคุณคนที่ใกล้ๆตัวกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ไกลตัวนะคะ หัวหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาหรือเปล่า ขอดูก่อนนะคะ ดูเรื่องราวรายละเอียดนิดนึงนะคะ มีห้าไม้เท้าเข้ามา มีสองไม้เท้านะคะ ทำไมดูชาวลัคนาราศีตุลแบบตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยวุ่นวายกับเรื่องการเรียนการทำงานค่อนข้างมากนะคะ เห็นชัดไหมคะ อาจารย์ต้องเอาไปทางนี้นิดนึงเนาะ โอเค ได้นะ ดีวันนี้มาอยู่คอนโดนะคะ โต๊ะอาจจะเล็กไปนิดนึง <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้าแบบดูแบบไม่ใช่ อาจจะไม่ค่อยสะดวก แปดเหรียญนะคะ ยุ่งกับเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะ หลายคนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำแล้ว หรือว่ามีงานพิเศษอะไรที่ทำด้วยหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ มีงานพิเศษอะไรที่ทำนอกเหนือจากงานประจำหรือเปล่านะคะ ได้เงินดีด้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ มีงานอะไรบางอย่างที่คุณกำลังพยายามทำ พยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ รอที่จะได้ประสบความสำเร็จในงานตรงนี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งทางด้วยก็ได้ The Tower นะคะ เป็นงานที่คุณต้องแก้ปัญหานะคะ หรือว่าตรงนี้ชีวิตรักของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันเจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบจบมาแบบเจ็บๆอะนะคะ มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันนะคะ จบแบบเจ็บๆกันมานะคะ แปดดาบ อืม เหมือนบางคนอาจจะเพิ่งจบมาหรือเปล่าคะ แปดดาบนี่แบบยัง ยังแบบกำลังตั้งหลักอยู่อะ ตั้งหลักกับชีวิตเรื่องของความรักนะคะ แต่เรื่องการงาน เรื่องการเงินคุณดูโอเคอยู่นะ Magician ค่ะ Magician จะใช่เป็น Emperor ของคุณหรือเปล่าคะ เขาอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็เนี่ยเข้ามาในเรื่องงานเรื่องอะไรตรงนี้ หรือว่าส่องไม้เท้า ติดต่องานกันผ่านแบบออนไลน์ผ่านอะไร หรือเป็นลูกค้าอะไรที่มาแบบติดต่อทางออนไลน์หรือเปล่าคะ ลูกค้าทางไกล ส่องไม้เท้า Magician เป็นชาวต่างชาติก็ได้ ราชาไม้เท้า หนึ่งถ้วย ขอดูต่อก่อนนะคะ Empress Empress หรือ Emperor ของคุณมาแล้วนะคะ เขามาแล้ว The Star โอ้โห เขามาพร้อมกับความแบบโดดเด่นอะนะคะ ที่ทำให้คุณแบบสนใจเขาอะ เขามาแบบยิ่งใหญ่นะ เขาไม่ได้มาแบบธรรมดานะตรงนี้ เขาสะกด สะกดคุณด้วยมนต์แห่งเสน่ห์ของเขาเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะ <laughs> ขอดูต่อนะ หกถ้วย เอ๊ะ หรือคนนี้ คุณเคยปิ๊งปังเขามานานแล้ว ยังไงยังไงคะ ชาวลัคนาราศีตุล ห้าถ้วย สี่เหรียญ อืม เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตอ่านไพ่ณจุดนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณกำลังมีความขัดแย้งใจนะคะ ในเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับความรักของคุณอยู่นะคะ คุณมองถึงอนาคตของคุณนะคะ คุณนึกถึงความรักที่ผ่านมาที่มันต้องจบไปอย่างกระทันหันนะคะ จบแบบเจ็บๆนะคะ คุณมองไม่เห็นทางนะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคนโสด ในคนโสดบางคนเนี่ยเป็นพลังงานของคนเก่าที่กลับมาหาคุณนะคะ ส่วนคนโสดอีกหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ พลังงานของคนใหม่เลยก็ได้นะคะ คนใหม่ที่คุณอาจจะเคยเหมือนปิ๊งปังเขามาก่อน แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะทำความรู้จักกันมากนักอะนะคะ เคยปิ๊งเขา เคยแบบอยากจะได้เขามาเป็นแฟนนะคะ แต่อาจจะไม่มีโอกาสนะคะ แล้วในช่วงเวลาตรงนี้เขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะ เป็นคนใหม่ที่อยู่ห่าง ห่างไกลคุณ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกก็คือชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันก็มีเงิน มีงาน มีการประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่เก้าถ้วยดูสิ ขาดไปถ้วยหนึ่งก็ ก็คือถ้วยของความรักนะคะ มันขาดไปอะนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ลึกๆในใจเนี่ย คุณเป็นคนที่ดูมีความมั่นคงนะคะ แต่คุณก็อ่อนไหวในเรื่องของความรักนะคะ คุณรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาของคุณที่มันไม่สมหวังอะ มันเป็นความโชคร้ายนะคะ อย่างหนึ่งที่คุณต้องเจออะ คุณต้องเก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้ อาจารย์ว่าคุณเจ็บมากนะ แต่คุณ คุณไม่น่าจะร้องไห้ฟูมฟายหรืออะไร ด้วยความที่คุณยังเป็นคนที่เข้มแข็งอะนะคะ แต่คุณก็มึนตึ๊บกับมันเลยในเรื่องของปัญหาความรักตรงนี้นะคะ แล้วพอคุณได้เจอคนที่ทำให้คุณสนใจ คนที่เขาดูมีความน่าทึ่งนะคะ เป็น Emperor คนนี้นะคะ หรือบางคน Emperor ของคุณมาจาก Emperor หรือ Empress ของคุณนะคะ ราชาหรือราชินีของคุณเนี่ยมาจากต่างถิ่นแดนไกล ความเป็น Magician ความเป็นคนเก่งของเขา เป็นคนที่มีความสามารถที่น่าทึ่งมากๆ แล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ให้แก้ปัญหา ให้พลิกแพลงสถานการณ์อะไรบางอย่างของคุณให้กลับร้าย จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วคุณก็ทึ่งในความสามารถของเขานะคะ คุณรู้สึกว่าความโดดเด่นความเก่งของเขาเนี่ย ในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของอะไรตรงนี้นะคะ ความเป็นราชินีไม้เท้า ราชาหรือราชินีไม้เท้าที่เก่งโดดเด่นเรื่องการงานเนี่ย เขาเป็นคนที่น่าทึ่ง แล้วคุณรู้สึกแบบ เขาเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณนะคะ หนึ่งถ้วยที่ขาดไปนะคะ หนึ่งถ้วยที่ขาดไปก็คือเขานั่นเองนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากนะคะ ถ้าเขาเป็น Emperor คุณก็อยากเป็น Empress นะคะ ถ้าเขาเป็น Empress คุณก็อยากเป็น Emperor ของเขานะคะ อันนี้หญิงหรือชายแทนตัวเอาเองนะ อืม เขามีความโดดเด่นน่ะนะคะ เขามีความน่าทึ่ง น่าแบบว่า น่าอยากให้เขาอะมาอยู่ร่วมชีวิตกับคุณนะคะ เป็น The Star คุณรู้สึกว่าถ้าเขาได้เข้ามาเป็นคู่ของคุณ เป็นคนที่มาอยู่ร่วมกันเป็นคู่ชีวิตกันและกันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะคะ ความเป็น The Star นะคะ ความเป็นเก้าถ้วยของคุณกับหนึ่งถ้วยของเขามารวมกันเป็นสิบถ้วย เป็นไพ่ของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เนี่ยคุณมีความหวังที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขานะคะ The Star คุณอยากให้มีปาฏิหาริย์อะไรที่ทำให้เขากับคุณเนี่ยได้มาลงเอยกันเร็วๆนะคะ ดูสินะ บางคนนะอย่างที่อาจารย์บอกอาจจะเป็นความรักครั้งเก่าความรักในวัยเด็ก เอ่อ ใครที่คุณเคยปิ๊งปังนะคะ แล้วกลับมาเจอกันคราวนี้ อุ๊ย ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาดูดีจังเลยนะคะ อาจจะเป็นความรักในวัยรุ่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่ทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ ห้าถ้วย แต่เขากลับมาครั้งเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขาโอเคอะนะคะ เขากลับมาแล้วเหมือนกลับมาดูแลจิตใจของคุณอะ สี่เหรียญอะ เหมือนเขาดีกับคุณมากกว่าแต่ก่อนนะคะ เนี่ย สี่เหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย แล้วก็ The Tower นะคะ หรือเขากลับมาเพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณก็ได้นะ ตรงนี้พลังงานความโสดมันดูค่อนข้างกระจัดกระจายนิดนึงนะคะ อาจารย์พยายามทายให้ละเอียด พยายามทำนายให้มันเอ่อตรงกับสถานการณ์ของแต่ละคนมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นไปได้นะคะ ทั้งคนรักเก่าที่อาจจะเคยทำร้ายคุณ หรือคนรักเก่าที่เคยปิ๊งปังกับคุณนานแล้วแต่ยังไม่ได้คบกันนะคะ หรือว่าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเลยก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอมาลุ้นกันต่อดีกว่า <laughs> ขอมาลุ้นกันต่อนะคะ คุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ราชินีไม้เท้ากับ Emperor นะคะ ราชาถ้วย ราชินีเหรียญ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า โอ้ Emperor ออกมาแล้ว เขาออกมาแล้วนะคะ อืม โอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า ในตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าใช้แต่อำนาจ ใช้แต่ เอ่อ เขาเรียกว่าพระเดชหรืออะไรตรงนี้นะคะ เขาก็เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆเช่นกันนะคะ ความเป็นราชาถ้วยความอ่อนโยนในใจของเขานะคะ เขาเข้ามาแนะนำ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมอะที่จะให้คุณฝากชีวิตไว้กับเขาได้ นะคะ หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะทำให้คนรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจที่จะฝากชีวิตไว้กับคุณได้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าอยากมาตั้งต้น อยากมาเริ่มต้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วหลังจากที่แก้ปัญหาต่างๆให้มันหมดไปได้นะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่เป็นกำแพงอะนะคะ ความรู้สึกอะไรอึมครึมที่คุณสองคนเนี่ยเหมือนกับเคยสงสัย เคยไม่ไว้ใจกันและกันนะคะ ตอนนี้เขาจะกลับมานะคะ Emperor คนนี้กลับมาแล้ว กำลังพยายามแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยไปต่อกันได้อย่างมั่นคงนะคะ เนี่ยเป็นความรักนะคะ ความสำเร็จของชีวิตนะคะ อัศวินเหรียญตรงนี้นะคะ หรือเขาพยายามทำตัวให้อ่อนโยน ทำตัวให้โรแมนติกมากขึ้นนะคะ ดูสิ เอาใจหรือว่าเปย์คุณมากขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะช่วงนี้พาคุณไปเที่ยวไหนไปอะไรกันแบบแฮปปี้กับชีวิตอยู่หรือเปล่า นะคะ อ่ะ ขอดูต่อนะคะ พูดถึงเขา เขาก็มานะคะ Emperor คนนี้เขาก็มา ราชินีดาบนะคะ เก้าไม้เท้า หนึ่งเหรียญค่ะ เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งเหรียญ ราชาเหรียญ <laughs> เจ็ดถ้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าความรู้สึกของคุณนะนะคะ มัน ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยจากราชินีไม้เท้าเป็นเอ่อราชินีดาบนะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอะพิสูจน์ตนเองทำให้คุณเห็นว่าคุณสามารถที่จะฝากชีวิตไว้กับเขาได้นะคะ ปัญหาอะไรที่มันเคยมีคาใจตรงเนี้ยนะคะ เหมือนเขาเข้ามาแล้วพยายามแก้ไขปัญหาให้เห็นหนทางที่คุณกับเขาอะเหมือนจะเดินไปด้วยกันสร้างฐานะสร้างอะไรที่มันจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ ดูสิ เขามาขายฝันให้คุณนะคะ เจ็ดถ้วย ความฝันที่จะได้อยู่ร่วมกัน ความฝันถึงอนาคตที่สวยงามนะ การได้แบบมีชีวิตที่มีความสุขอะนะคะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆตรงนี้นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้โห เป็น เขาเรียกว่าเป็นมหากาพย์ความรักตรงนี้เหมือนกันนะคะ ในท้ายที่สุดนะ อาจารย์รู้สึกว่าในเดือนเมษายนนะคะ คุณจะได้เหมือนศึกษาดูใจกับคนคนนี้แหละ Emperor ของคุณ แล้วมันมีความชัดเจนขึ้นนะคะ ในดวงความรักของคนโสด อาจจะมีเหมือนกับความรู้สึก เอ่อ อยากทำอะไรด้วยกันนะคะ อยากมีชีวิตที่แบบ มันเป็นไปตามความต้องการของคุณและเขาอะมาร่วมกันฝันนะคะ เป็นการร่วมกันฝันตรงนี้ก็ได้ เจ็ดถ้วย ถึงชีวิตของคุณสองคนน่ะ ที่จะมันมีต่อไปในอนาคตนะคะ สองไม้เท้าตรงนี้นะคะ อืม ความ ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มชัดเจน ชัดเจนขึ้นมา แล้วก็มันมีความรักต่อกันเป็นพื้นฐานด้วยนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเลยนะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะ คุณกับเขานะคะ จะเป็นคู่ ต่อกันไหมนะคะ อาจารย์ขอถามไพ่นางฟ้านิดนึงนะคะ เป็นคู่แบบไหนอย่างไรนะคะ ว้าว เป็นคู่ที่มี passion นะคะ Allow your heart and soul to sing with joy <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ ไม่วางมาดใส่กันนะ อยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าถอดหัวโขนถอดอะไรนะคะ แฮปปี้นะคะ เหมือนคนหนุ่มคนสาวที่รักกันน่ะนะคะ ไพ่ของ Lover ตัวนี้นะคะ Passion อืม To Love อื้อหือ เป็นความรักแท้นะคะ ความรักแท้ของคนระหว่างเขานะ This is the romance of a lifetime นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณน่ะ เป็นไปอย่างโรแมนติกเลยนะคะ To love นะ Unrequited love นะคะ There is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนคุณแบบ คบกันน่ะนะคะ ยิ่งแสดงความจริงใจ แสดงความช่วยเหลือ เป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขใดๆอะนะคะ มันไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนน่ะ อยากให้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็น True Love ตัวนี้นะคะ Unrequited Love นะคะ โอ้ย อาจารย์ว่ารู้สึกดี ดีงามนะคะ ดีต่อใจนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ความรักของคุณมันดูโอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูสิคะว่า Whisper of Love จะบอกอย่างไรนะคะ สำหรับคนโสด สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีตุลนะคะ โสดหล่อสวยนะคะ โสดมีคนมายื่นความรักให้แล้ว <laughs> Be supportive นะคะ make a genuine effort อ้าว Emperor ของเราโดนลม Make a genuine effort to show you care นะ มันต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยต้อง ต้องให้สิ่งดีๆกับเขาด้วยนะคะ ต้องเหมือนแสดงความชัดเจนกับเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาชัดเจนแล้วว่าเขารักคุณตรงนี้ คุณก็อย่ารีรอนะคะ ว่าคุณก็ต้องชัดเจนที่จะต้องแบบแสดงความรู้สึกว่าคุณก็รักเขาเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นความรักแท้นะคะ มันเป็น true love ตรงนี้นะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ ดูสิ ทีหลังอาจารย์เอาไพ่ใบนี้ขึ้นปกด้วยก็ดีนะคะ อืม สวยจัง <laughs> นะคะ เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ให้คำปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเจอทั้งคนที่เป็น เอ่อ เพื่อนร่วมงานนะคะ คุณเจอทั้งคนที่เป็นคู่คิดให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนเรื่อง เรื่อง เรื่องงาน แล้วก็เป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณไปเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เอ่อ act as if your partner is here อือหือ นะคะ เป็นอารมณ์ที่ว่าเหมือนกับคุณทำทุกอย่างอะนะคะ ให้มันดีที่สุดอะนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลจากคุณแค่ไหนนะคะ คุณก็ส่งความรู้สึกดีๆไปหาคุณนะคะ คุณก็แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ความจริงจังจริงใจกับเขาอะนะ เหมือนกับว่าเขายังอยู่กับคุณตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ห่างไกลกับคุณ หรือว่าอาจจะแบบติดเรื่องงานทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันตรงเนี้ยนะคะ อืม อาจจะส่งข้อความหรืออะไรแบบทุกวัน หรือว่าแบบมีการติดต่อที่มัน มันสม่ำเสมอนะคะ ให้ความชัดเจนกันและกัน เอ่อ relationship pattern นะคะ it takes strength to recognize the need for change นะคะ หลายคนอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนคำพูดแล้ว อาจจะเรียกคุณคุณ อาจจะเปลี่ยนเป็นที่รัก <laughs> นะคะ มันต้องเปลี่ยนรูปแบบแล้ว เหมือนกับว่าตัวคุณกับเขาในเดือนเมษายนเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเริ่มชัดเจนว่าเป็นคนรักแล้วแน่นอนนะคะ ดูสิตรงเนี้ยนะคะ ต้องมีอะไรที่แบบว่ามันมีความหวานชื่นขึ้นไปอีก หนึ่ง สอง สาม ระดับ <laughs> แล้วแต่นะคะ แล้วแต่แต่ละคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูในชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ ไพ่ชุดนี้ก็สวยนะคะ อาจารย์ไม่ค่อยเอาเขามาใช้เท่าไหร่ ขอดูสิ Learning นะคะ คุณกำลังได้เรียนรู้กันและกันอยู่นะคะ คุณสองคนเป็นคนฉลาดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะ เรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันนะ เพราะนั้นอะไรที่อาจจะแบบเหมือนมีกำแพง เหมือนจะแบบรู้สึกเกร็งๆไม่คุ้นเคยนะคะ พอเรียนรู้กันแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบมันเข้าใจกันมากขึ้นน่ะ ความรักของคุณกับเขามันโฟลว์ไปได้ด้วยดีมากขึ้นนะคะ อ่ะ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ Meditation นะคะ คุณกับเขาคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นสายทางจิตวิญญาณหรือเปล่า <laughs> นะคะ ชวนกันไปวัดไปอะไรไปนั่งสมาธิไปอะไรก็ได้นะคะ น่าจะเจอคนที่ศีลเสมอกันเข้าแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดีใจด้วยนะ <laughs> อ่ะ ขอดูอีกลุ้นอีกหนึ่งใบ เอ่อ commit to happiness โอ้โห ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณสองคนน่ะ มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังซึ่งกันและกันนะคะ ว่าความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันไปต่ออย่างมีความสุขด้วยกันได้นะคะ ยิ่งเรียนรู้กัน ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ รักอะ ความรักมันเริ่มแบบ เริ่มชัดเจน มันเริ่มสุกงอมนะคะ ตรงนี้ มันสามารถคอมมิตกันได้แล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลวันเดือนเมษายนดูสวีทมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายๆเรื่องอะไรที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดเมื่อคุณใช้เวรกรรมวิบากกรรมในเรื่องความรักไปแล้ว คุณจะได้เจอความรักดีๆนะคะ True Love รักแท้รักจริงของคุณนะคะ กำลังรอคอยคุณอยู่ หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นโซลเมทที่คุณเคยอธิษฐานขอคุณเรียกร้องนะคะ คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แล้ว The Star ตรงนี้นะคะ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงนะ อาจารย์ณรีดีใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วขอให้ เจอนะคะ ใครที่ยังไม่เจอขอให้ได้เจอนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เลยนะ อ่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ